เอาครับผม อันนี้เป็นเรื่องครับผม <coughs> โฟมเอียงแล้วครับ มาครับ มาดูครับผม มาดู มาดู มาดูครับ ตากล้องมาดูครับผม นี่ครับ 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 นี่มันต้องอย่างนี้ครับผม โฟมมันต้องเอียงบน วางอยู่ข้างบนนะครับ นี่ครับ จมไปเลยครับผม นี่ครับ อย่างนี้ รู้เรื่องครับผม อย่างนี้ แต่ว่าจะมีตัวไม่มีตัว เดี๋ยวรู้ผลนะครับ ตากล้องขึ้นมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ตากล้องตรงนี้ โอ้ ดึงไกลแท้ เชือกผมยาวไม่ใช่อะไร โอ้ ตายห่าแล้ว นี่มันลูกปลาไหลแท้ๆ แม่ โอ้โห ตายแล้วอย่างเงี้ย สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะมาลงเบ็ดโฟมนะฮะ เหยื่อหมูนะครับผม วันนี้หมายของเราตรงนี้ครับผม ป่าธูปนะฮะ ป่าดอกธูปครับผม ด้านหลังผมนะฮะ ดูนะครับ ป่าดอกธูปครับผม อีกฝั่งหนึ่งเป็นคลองส่งน้ำครับผม นี่ครับ นี่ครับ น้ำกำลัง นี่ครับผม หมายครับผม ผมว่าน่าจะมีตัวอยู่ครับ หมายทงปลาไหลครับอันนี้ครับ นี่ครับผมยาวเลยฮะตั้งแต่นู่นเลยนะฮะตั้งแต่นู่นเลยนะตั้งแต่นู่นเลยยาวไปทางนู่นเลย แล้วก็มานี่ครับเลาะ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 มานี่นะฮะ เอามาสุดตรงนี้นะฮะแล้วก็เลาะมานี่ครับมานี่ครับมาถึงหน้าผมนะครับนี่ครับ ลงแล้วหมดนะมีน้ำนะครับเนี่ยฮะ มีน้ำแต่น้ำไม่เยอะน้ำจะอยู่สักประมาณ ครึ่งหน้าแข้งนะครับผมเนี่ยครับ ครับผม ลงเสร็จเรียบร้อยครับ ผมลงวันนี้14หลังนะครับผมหลังนะฮะ เป็นหลัง ท้ายครับผม นี่ฮะผมลงวันนี้นะ เป็นหลังสุดท้ายอ่ะก็ยังจะเหลืออยู่ฝั่งนู้นครับผมที่ผมยังไม่ได้ลงนะ โอ้แสงกระจาเลย ครับผม มันจะมืดแล้วนะครับแต่ว่าทำไมแสงแบบนี้ แสงรุนแรงมากเลยครับนี่ครับผมลงจากต้นไม้นะต้นไม้ต้นนี้ครับลงมาจากนี้ ประมาณตรงนี้ก็ประมาณสัก30 เมตร30 เมตรไม่อยู่ละ40-50 เมตรประมาณนี้ครับ อยู่ในเกณฑ์นี้จนมาถึงตรงที่ผมยืนนะผมลงมาประมาณ14หลัง ที่ก็ค่อนข้างโอเคครับนี่ครับป่าธูปครับผมป่าดอกธูปฮะแล้วก็จริงๆแล้วตรงนี้มันเป็นป่าบัวนะแต่บัวมันตายหมดแล้ว สงสัยจะแห้งฮะเดี๋ยวมันจะขึ้นอีกทีก็นู่นนะช่วงหน้าน้ำครับผมตรงนี้ค่อนข้างจะมีปลาเยอะฮะนี่ครับมีน้ำเป็นช่องๆเป็นแบบแอ่งๆเป็นแอ่งๆนะฮะ ตรงนี้มีปลาฮะปลาช่อนใหญ่ๆก็มีฮะน้ำก็อยู่ประมาณสักเอวนะฮะไม่ถึงเอวฮะประมาณหัวเข่าครับผม มันเป็นนาครับผมที่เป็นที่สาธารณะเหมือนกันครับ นี่ฮะ นี่ฮะฝั่งนี้เหมือนกัน นี่ฮะไปยันฝั่งนู้นเลยนะฮะตรงนี้บ่อใหญ่ครับผมเนี่ยตรงนี้ นี่ฮะที่เป็นที่สาธารณะยาวไปยันนู่นเลยฮะไปเรื่อยๆก็ถ้าคนหากินเป็นก็มาหากินได้ครับแต่ส่วนมากแล้วก็มีนะครับผมก็มองดูเมื่อกี้แรงเหมือนคนมาหาดักหนูด้วยนะฮะ มีอยู่ครับหนูแต่หนูไม่เห็นรอยกัดนะฮะ โอเคครับผมเดี๋ยวทีนี้ เดี๋ยวเรามาดู เหยื่อเป็นโฟมนะฮะโอ้โหเช้าหนาวครับผม เมื่อคืนนี้ผมถ่ายแล้ววีโอไม่มีเสียงครับ <laughs> เลยต้องคัดทิ้งหมดเลยครับแล้วดูอีกทีเช้าเลยฮะ โอเคผมมาครับตามดูหลังแรกกันเลยครับ <coughs> ได้ หลังแรกเงียบครับผม นะฮะ นี่มีตัวดึงเข้าไปครับผมแต่ไม่ติดฮะนี่ฮะ ดึงเข้าไปจะไม่ติดนะ ดึงเข้าไปจะไม่ติด แรงมันหลุดนะครับพันเป็นเกลียวนะฮะเนี่ย นี่ฮะตะกล้องมาใกล้ๆครับผม นี่ฮะพันเป็นเกลียวหลุด หลุดครับผมเนี่ย ติดนะครับเนี่ยจะพันหลุดครับเนี่ย มันเก่งจังเลย มีตัวครับผมอย่างเงี้ยมีตัวแต่ว่าหลุด เมื่อวานนี้ก็เบ็ดขาดไปเลยนะ ผมนี่เซ็งเลย เบ็ดขาดแถมถ่ายวีโอแล้ว วีโอไม่มีเสียงฮะผมเลยลบทิ้งนะฮะ มันเลยไม่ได้มีกลางคืนให้ดูนะฮะ ตอน สองทุ่มครึ่ง ฮะ นี่ครับเห็นไหมฮะพันเป็นเกลียวจนนี้เบ็ด นี่ฮะ นี่ขนาดสายใหญ่นะครับเนี่ย ปลาไหลนี่ต้อง ประมาณสัก2 ชั่วโมงแล้วดูครับปลาไหลอะถ้ากินไม่กลืนนะอย่างเงี้ยมันหลุดได้ครับปลาไหล ปลาไหลค่อนข้างเก่งอะ นี่ครับผม ไปครับ ดูหลังต่อไปฮะ ผมดักไว้ใกล้ๆกันนะฮะ ตรงนี้ก็ยังเงียบเลยฮะ เงียบไม่เป็นไรฮะ เหยื่ออยู่เหมือนเดิมครับผม ครับ ใส่ผิดครับผม อันนี้ไม่ใส่ปลา ไปครับผม แล้วก็ค่อยๆเดินนะนี้แต่อันนี้แรงเอียงๆครับผม อันนี้มีลุ้นครับผมมาครับ ค่อยๆมาฮะตากล้องค่อยๆมา นี่ครับ <coughs> โฟมเอียงไปติดฝั่งนี้นะฮะเดี๋ยวเราลุ้นด้วยกันนะครับมีตัวนะครับตากล้องมาทางนี้ฮะ อย่างนี้มีลุ้นอยู่ฮะ เฮ้ยแหลมมันหลุดไปแล้วอย่างนี้ นี่เหลือแต่เบ็ดเปล่าแล้วฮะ เฮ้ย หลุดครับผมนี้ มองจากท่าทางแล้ว อยู่ไหนครับเนี่ย เมื่อวานนี้ที่หลุดนี่ ยังไอ้นี่อยู่เลยนะฮะ มันยังติดอยู่เลยฮะผมกำลังปลด เชือกสาย เบ็ดขาดออกไปเลยครับโอ้ผมเซ็งเลย ไปแนบเลยครับผม นี่กินแล้วก็ไม่ติดนะ ลากไปแล้วไม่ติดจริงๆไม่ค่อยพลาดนะ ไม่เป็นไร พลาดเดี๋ยวเราก็ลงใหม่ฮะ ทำไมเนี่ย มีตัวครับผมอย่างเงี้ยเนี่ยมีดึงสองหลังเนี่ยถึงดึงแล้วไม่ติดแต่ก็ยังมีตัวเนี่ย ตัวเบ็ดผมใช้เบอร์2ฮะ ตาละข้างเบอร์2ฮะ ไปครับ หลังต่อไปครับผม หลังนี้ เงียบครับผม เงียบหมดเลย เงียบหมดเลยนี่จะว่าเงียบ แต่มันมีรอยดึงดึงหน่อยๆดึงแต่ไม่ติดไม่เป็นไรฮะ ไปครับหลังต่อไป คืนหลังไหนโดนนั่นหลังไม่ใช่หลังนี้หลังหน้า มีเสียงปลาด้วยนะ ไปครับ หลายหลังแล้วยังไม่โดนเลยนะครับเนี่ย มาครับตากล้องมาครับ ตากล้องค่อยๆเดินมานะ หลายหลังนี้ยังเงียบอยู่เลย เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะ นี่หลังนี้ หลังนี้ก็มีดึงเข้าไปครับจะไม่ติดครับผมนี่ พันเป็นเกลียวเลยอะ เฮ้ย ทำไมมันเก่งแท้ ดึงเข้าไปจะไม่ติดครับเนี่ย มีตัวครับผม มีตัวจะดึงไม่ติดนะฮะ ไม่เป็นไรไม่ติดก็ไม่เป็นไรไม่ติด เดี๋ยวเอามาเดี๋ยวมาดักรอบหน้าได้ครับผม ไปครับ เรารู้ว่ามันมีตัวแต่ว่ามันยังไม่ติด เอ๊ะมันยังไง อันนี้ล่ะ อันนี้ก็ แรงมันไม่ดึง ดึงไหม แรงมันไม่ดึงเลยยังอยู่เหมือนเดิมดึงติดทางข้างกันฮะ ดึงน้อยๆครับผม นี่ ดึงแต่ไม่ติดหรือว่าตัวเล็ก หลังนี้เมื่อคืนเนี่ย ที่ว่าขาดไปครับ เช้ามาสงสัยไม่มาใกล้แล้ว <laughs> ไม่เข้ามาใกล้แล้วครับเข็ดครับผม ไม่เป็นไร เอาไว้ทีหลัง ไปครับ นี่ มาครับ ตากล้องหลุมนะเดี๋ยว ตกนะ เดี๋ยวค่อยเดินลงมา เอาครับผมอันนี้เป็นเรื่องครับผม <coughs> โฟมเอียงแล้วครับมาครับมาดูครับผมมาดูครับ ตากล้องมาดูครับผมนี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่มันต้องอย่างนี้ครับผมโฟมมันต้องเอียงบนวางอยู่ข้างบนนะครับนี่ครับจมไปเลยครับผมนี่ครับอย่างนี้รู้เรื่องครับผมอย่างนี้ แต่ว่าจะมีตัวไม่มีตัวเดี๋ยว รู้ผลนะครับ เดี๋ยว ตากล้องขึ้นมาอยู่ตรงนี้ตากล้องอยู่ตรงนี้ใกล้ๆ เสื้อกันหนาวจะเปียกนะ เดี๋ยวมันจะหนาวกว่าเดิมนะครับ เอาครับผม อย่างนี้รู้เรื่องครับอยู่ไม่อยู่นะครับ โอ้โห โอ้โห อยู่ไม่อยู่ไม่รู้นะ โอ้โห โอ้โห อยู่ไม่อยู่ไม่รู้แต่ลื้อก่อนนะ ดึงมาไกลเลย โอ้ ดึงไกลแท้ เชือกผมยาวไม่ใช่อะไร อุ้ย ไหนเนี่ย นี่ครับผมได้โอ้ตายหาแล้วทำไม ตัวนิดเดียวโอ้ยดึงซะ โอ้นึกว่าตัวใหญ่ โอ้ตายหาแล้ว นี่มันลูกปลาไหลแท้ แม่ โอ้โห ตายแล้วอย่างเงี้ย ผมก็ปลาช่อนครับผมข้างใน เสียงปลาช่อนดินครับผม ตายหา คิดว่าจะตัวใหญ่นะครับผม โอ้ยเหนื่อย แหวกซะเหนื่อยเลยครับ ตัวนี้เดียวเอง ตัวเท่านิ้วก้อยตายเลย ปล่อยไม่ได้เลยครับนู่น เบ็ดเข้าอยู่ข้างในเลยครับ ไม่เป็นไรครับผมมาดูหลังต่อไปครับผมตัวแรกครับแต้มแรกครับผม โอ้มันตัวขนาดนี้หรือเปล่าเนี่ย แม่มันไปอยู่ข้างในหมดแล้ว หาแม่ไม่เจอ ครับ หลังต่อไปครับ ใช่กันนี่ฮะ ทางนี้เงียบครับผม โอ้ยไม่มี ไซส์สวยๆให้ท่านผู้ชมดูเลย มีตัวดึงแต่ไม่ติด ไม่ติดก็ไม่เป็นไรครับ ไปครับ หลังนี้ก็ยังเงียบครับผม เงียบไหมเอ่ยเงียบ เหยื่อผมไม่วางไว้เฮ้ย น้ำไหล โอ้ ใช่ไหม น้ำไหลครับผม อ๋อ ไม่ใช่ครับผมนึกว่าน้ำไหลนึกว่าน้ำคลองปูนมาครับผมไม่ใช่ครับ ไปครับผมมา ดูหลังต่อไปครับ หลังนี้เป็นยังไง แหละเอียงไปไหม เอียงหรือไม่เอียงแต่ผมมองดูแลมันโฟมมันดึงเอียงไปนะ เออใช่ใช่แรงโฟมดึงเอียงไปแต่ติดไม่ติดไม่รู้นะ เดี๋ยวลองดูครับ นะครับตากล้องมาเงี้ยตากล้องมาไม่ได้ครับ ลองดูครับ เฮ้ย ดึงยังไม่ติดอ้าวติดโอ้ตายแล้ว โอ้ใส่เหลือไซส์ลูก <laughs> กินคือเนื้อตัวนิดเดียวโอ้โห ไซส์คอกเดียวกันครับผม ตายแล้วอย่างนี้ โอเคครับผมไปยังไงตัวเล็กกับปลาไหลแล้ว นะครับ ตัวเล็กกับปลาไหลแต่มันเล็กไปหน่อยครับผมมันไม่สวยงามเลย ผมมันต้องตัวใหญ่ๆครับตัวอย่างนี้มันไม่มันเลยครับไปครับ นี่แล้วผมมาลงนี่ ตัวไซส์ขนาดด้ามมีดเลยนะครับเนี่ยผมได้ตลอดนะไซส์ขนาดนี้ นี่หลังต่อไปครับผม เหลือสองหลังสุดท้ายฮะ หลังนี้ไม่ต้อง ไม่นี่เลย ยังเห็นเหยื่ออยู่เลยครับ พื้นที่แบบให้เลยนะครับเนี่ย ไม่มีตัวอยู่แถวนี้ถ้าเรามีตัวรู้เรื่องครับผม เหยื่อหมูครับสู้ไส้เดือนไม่ได้ถ้าไส้เดือนนี่ ผมว่าแจ๋วกว่านี้ครับ เพราะที่ผมเคยใช้ผมใช้ไส้เดือนตลอดนะโอ้เอาครับผมเดี๋ยวนะท่านผู้ชมครับมาดูครับ นี่ครับ โฟมเอียงครับผมอย่างนี้มีลุ้นครับนี่ครับนี่ครับมาดูมาครับท่านผู้ชมมา ดูด้วยกันครับผม ตากล้องไปใกล้ๆครับผมอย่างนี้ถ่ายให้ดูใกล้ๆโฟมจริงมันจะลอยอยู่ริมๆนี้นี่ครับ ดึงติดริมไปเลยครับ อย่างนี้มีลุ้นครับได้ไม่ได้ไม่รู้ครับผม ดูไปด้วยกันครับ นี่ครับ ติดไม่ติดอ้ายไปตัวเปล่า แหล่เงียบเงียบ เฮ้ย ดึงไปเล่นเฉยๆครับผมไม่ได้ครับสองตัวครับวันนี้ เฮ้ย มันดึงไปเล่นต้องใส่ปลา ดึงต้องไม่กัด ไม่เป็นไร เสียงปลาช่อนครับผม ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย โอเคครับผมหมดแค่นี้ฮะวันนี้ผมขอจบคลิปแค่นี้ได้แค่สองตัว ตัวน้อยนะ ไม่ได้ฟาร์มเลยตัวน้อยสองตัวเลยครับผม นี่ฮะ ตัวน้อยสองตัวเลยครับ เห็นไหมครับ โอเคครับผม